สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้อยู่กับเซลอาร์ตอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับเรามีรถดีๆอีกหนึ่งคันครับกับ Mitsubishi Triton Single Cab 4 Wheel Drive นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเกียร์ธรรมดานะครับมาตกแต่งให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับอันนี้จะเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกสี silver นะครับเพิ่ม 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้อาร์ตแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปอาร์ตมีโปรโมชั่นมาบอกว่าอยากได้รถแต่งเท่ๆแบบนี้ใช้เงินรถเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แล้วตอนนี้อาร์ตอยู่กับ Mitsubishi Triton Single Cab 4 Wheel Drive เกียร์ธรรมดาคันนี้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับอันนี้อาร์ตก็ติดตั้งเป็นฟิล์มกรองแสงแบบเซรามิกให้ด้วยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกความเข้มได้นะครับว่าอยากจะติดความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น 40 60 80 อันนี้เลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติพิเศษคือเรารับประกันคุณภาพให้ถึง 7 ปีนะครับถ้าฟิล์มมีปัญหาเหี่ยวย่นเป็นรอยที่เกิดจากตัวฟิล์มเองปีที่ 5 ปีที่6นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเคลมเปลี่ยนบานใหม่ให้ได้เลยนะครับผมถัดลงมาครับคุณผู้ชมครับรถคันนี้นะครับไฟหน้านะครับจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นลูกแก้วแบบนี้แล้วนะครับผมช่วยให้ส่องสว่างในขณะที่เราต้องเดินทางตอนกลางคืนเข้าสวนนะครับเข้านาเข้าไร่นะครับอันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับจากของเดิมเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำเราก็เปลี่ยนเป็นชุดแต่งนะครับทรง KTC นะครับพร้อมกับหูลากแบบนี้เลยนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับก็จะมีสวิตช์ควบคุมแยกต่างหากเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างซ้ายและขวานะครับก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านข้างครับว่าอาร์ตได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้างเดี๋ยวตามมาเลยครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านแบบหมุดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะได้เป็นดำด้าน หรือว่าอยากจะได้เป็นดำเงานะครับแต่คันนี้ก็เลือกเป็นดำด้านนะครับเพื่อให้ดูแบบดุๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น weather guard ก็ติดให้ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็รถคันนี้นะครับไฮไลท์สำคัญเลยนะครับเราก็เปลี่ยนล้อนะครับจากล้อกระทะนะครับก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก Lenso นะครับ Cobra นะครับแล้วก็ยาง All Terrain นะครับของ Otani รัดด้วยไซส์ยางขนาด 265 75 อันนี้ก็เอาไว้ลุยได้เลยนะครับ แก้มยางก็จะสูงขึ้นหนาขึ้นนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกัน ด้านหลังเราก็เปลี่ยนเป็นล้อ Lenso Cobra เหมือนกัน รัดด้วยยาง Otani All Terrain นะครับ 265 75 เหมือนกันนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากที่เราเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อให้แล้ว เราก็ยังจัดทรงให้ด้วยนะครับ เห็นสูงๆแบบนี้นะครับ เราอัปเกรดให้ใส่ชุดยกด้านหน้านะครับ เพิ่มความสูงขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้อาร์ตก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอีก 1 นิ้วนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีทรงแล้วก็ดูแบบสไตล์ออฟโรดมากๆเลย แล้วก็เวลาที่เราจะเข้าสวนเข้าไร่นะครับ ก็จะผ่านได้ทุกอุปสรรคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันด้านหลังครับว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างตามเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นตัวจุดยึดล็อกของนะครับที่ฝาท้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างกระบะเราก็ยังมีตัวจุดยึดล็อกให้ด้วยนะครับ เอาไว้เวลาที่เราจะผูกของรัดของนะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับ ตรงกระบะตรงนี้อาร์ตก็เพิ่มเป็นพื้นปูกระบะ liner ให้นะครับ เป็นของ Mitsubishi แท้นะครับผม อันนี้แข็งแรงทนทานนะครับผมแล้วก็จะมีจุดยึดล็อกแบบนี้นะครับทั้ง 6 จุดเลยนะครับผมสะดวกสบายมากๆ เวลาที่เราต้องการที่จะบรรทุกของนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ของเดิมที่เราถอดออกนะครับ ก็จะเป็นชุดกันชนหน้านะครับ แล้วก็เป็น ชุดบังโคลนนะครับกันโคลนด้านในนะครับ แล้วก็ถังฉีดล้างกระจกนะครับ อันนี้เราก็คืนของเดิมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมัดเก็บให้นะครับผมสำหรับรถคันนี้ก็จะนำส่งลูกค้านะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมโอเคประมาณครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันภายในครับว่าอุปกรณ์มาตรฐานมีอะไรบ้างนะครับ ตามเลยครับ ในส่วนของภายในนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานเลยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับแบบนี้นะครับเวลาที่คุณผู้ชมเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนนะครับก็จับกระชับถนัดมือมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Entertainment นะครับก็จะเป็นวิทยุนะครับรองรับ FM AM นะครับแล้วก็ USB port นะครับอันนี้ก็ติดตั้งมาให้เลยนะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็น Air แบบ manual นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น Diff Lock นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับเวลาคุณผู้ชมนะครับต้องการเข้าสวนเข้าไร่แล้วเจออุปสรรคคุณผู้ชมสามารถที่จะกด Diff Lock ตัวนี้นะครับทำให้ผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายนะครับทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ 4 wheel drive นะครับแบบ Easy Select 4 wheel drive นั่นเองนะครับก็จะมี 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนจากขับ 2 เป็นขับ 4 ได้เลย โดยที่ขนาดความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed นะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเบาะหนังนะครับทำความสะอาดง่ายเลยเวลาที่คุณผู้ชมเข้าสวนเข้าไร่ก็อาจจะมีดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเปิดขึ้นมาติดที่เบาะเราก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับเวลาที่คุณผู้ชมนะครับเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต้องการเรียกดูภาพ สามารถที่จะดึงจาก memory ตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อสำคัญนะครับเวลาที่คุณผู้ชมนะต่อประกันปีต่อไปถ้าเราติดกล้องหน้ารถแบบนี้นะครับก็จะมีส่วนลดของค่ากล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยทำให้คุณผู้ชมจ่ายค่าต่อประกันลดลงไปอีกด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าออปชั่นเยอะขนาดนี้แต่งแบบนี้นะครับไม่ตัดสินใจจองคันนี้ไม่ได้แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับออปชันที่อาร์ตตกแต่งให้กับรถ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ต้องการรถ Triton แต่งเท่ๆแบบนี้นะครับสามารถทักมาหาได้เลยนะครับที่ LINE แอดด้านล่างนี้นะมีแอดนะครับ mitsu.stm ครับการันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน 5 นาที หรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับว่าอาชีพที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยสามารถที่จะออกรถได้หรือเปล่านะครับที่เบอร์โทร 0865443768 เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้อาร์ตมีโปรโมชั่นมาบอกคือใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็ฟรีชุดอุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้เลยแล้วก็ล้อเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้างลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.